สวัสดีค่ะ วันนี้สุดซอยสปอยหนังจะมาสรุปซีรีส์ Bates Motel แม่ครับผมเป็นฆาตกรในซีซั่นที่ 1 ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องมาจากตอนที่ 5-10 สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดูเนื้อหาของตอนก่อนหน้านี้ สุดซอยขอแนะนำให้กลับไปดูตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะรับชม สุดซอยอยากขอจากเพื่อนๆคนละ1ไลค์และ1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้สุดซอยมีเกมมาแนะนำ บาหลี Vacation เกมสล็อตใหม่แตกง่ายค่าย PG ที่ทุกคนคุ้นเคย เกมลื่นภาพสวยมีฟีเจอร์โบนัสมากมาย แถมยังสามารถซื้อ free spin ได้อีกด้วย กดซื้อ free spin แล้วไปรับรางวัลก้อนโตกันได้ที่เว็บ G2G ระบบ auto ไม่ต้องส่งสลิปไม่ต้องโยกเงิน คืนยอดเสีย 5% ทุกเดือน ใครสนใจแอดไลน์ @g191 หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หลังจากตำรวจมาที่บ้านพร้อมกับจับกุมนอร์มาในข้อหาฆาตกรรมคี นอร์แมนที่กลับมาบ้านในตอนเช้ายังมีความสุข แต่ความสุขของเขาก็ได้หายวับไปทันทีที่รู้ว่าแม่ถูกจับ นอร์แมนมาประกันตัวนอร์มา แต่เธอดูจะไม่ดีใจที่ได้ออกจากคุก และแสดงท่าทีฉุนเฉียวใส่นอร์แมน พวกเขาได้หาทนายมาสู้คดี ทนายพยายามจะทำให้มันเป็นเรื่องการป้องกันตัว เพราะหลักฐานมันชี้ไปที่นอร์มา โดยเฉพาะเส้นใยของพรมในโรงแรม ตรงกับที่พบในมือของคี แม้ว่านอร์มาจะยังคงปฏิเสธเสียงแข็งด้วยความโมโห ระหว่างที่ขับรถกลับ นอร์แมนทะเลาะกับนอร์มาว่าเธอเอาแต่โกหกทั้งๆที่เธอฆ่าคีจริงๆ ส่วนนอร์มาก็ว่าลูกชายเริ่มเอาแต่หาความสุขให้ตัวเอง จนไม่สนใจว่าเธอกำลังร้องไห้ด้วยความกลัว ว่าจะต้องติดคุกและไม่ได้อยู่กับลูก แถมเธอยังบ่นว่าเป็นความผิดของดีแลนที่ยุทำให้เขาเริ่มจะไม่เชื่อฟังเธอ นอร์แมนจึงบอกว่าแม่ทำให้เขากลัว ทำให้เธอยิ่งโมโหและไล่นอร์แมนลงจากรถ นอร์แมนเดินคนเดียวกลางถนน ดีแลนไปเจอและพาเขากลับบ้าน ดีแลนบอกว่านอร์มาเป็นพวกชอบเสพติดปัญหาและความทุกข์ เขาบอกให้นอร์แมนเลือกที่จะเดินออกมาใช้ชีวิตคนเดียวบ้าง ดีแลนตอนนี้เขามีบ้านที่ชายหาด นอร์แมนจะย้ายไปอยู่กับเขาก็ได้ นอร์แมนยืนยันว่าเขาคงทิ้งแม่ไม่ได้ ยังไงเธอก็เป็นแม่ของเขา อีธานให้ดีแลนยืมเงิน 5,000 ดอลลาร์ เพราะเห็นว่าดีแลนกำลังจะซื้อบ้าน อยู่ๆ ก็มีชายติดยามาจ่อยิงอีธาน ดีแลนรีบขับรถไปที่โรงพยาบาล แล้วรีบออกมาก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาซักถามอะไรเขา ตอนนี้เขาก็มีปัญหามากพออยู่แล้ว ขณะที่ดีแลนขับรถ เขาเห็นชายติดยาที่ยิงอีธานอยู่แถวนั้น จึงขับรถไล่ชนชายคนนั้นด้วยความแค้น อีกด้าน เชลบี้แอบมาหานอร์มา เขาขอโทษเธอและบอกว่าคงต้องห่างกันสักพัก เขาเสียใจที่ช่วยอะไรเธอไม่ได้ และเขารักเธอมาก นอร์มาขอเขาไม่ให้ทำอะไรโง่ๆให้ถูกจับก็พอ เชลบี้กลับไปที่สถานีพยายามกำจัดหลักฐานที่จะสาวไปถึงนอร์มา เช้าวันถัดมาทนายได้แจ้งข่าวดีกับนอร์มาว่าตำรวจได้ทำตัวอย่างของพรมหายทำให้ไม่มีหลักฐานมาฟ้องร้องได้อีก เธอดีใจและบอกกับนอร์แมนว่าเธอรอดแล้ว คงเป็นเพราะเชลบี้ทำให้นอร์แมนน้อยใจและเดินออกจากบ้าน พอดีกับที่เอมม่ามาหา พวกเขาจึงขับรถไปยังริมทะเล เอมม่าพูดถึงสมมติฐานเรื่องผู้หญิงที่ถูกขังที่อาจจะเกี่ยวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายของคี แต่นอร์แมนดูจะไม่สนใจฟัง เพราะเขายังติดต่อกับแบดลี่ไม่ได้ และเอาแต่ดูมือถือ นอร์แมนบอกความจริงไปว่าเขาคบหากับแบดลี่และได้นอนกับเธอแล้ว ทำให้เอมม่าใจสลาย แต่ก็พยายามเก็บอารมณ์ หลังจากนั้นพวกเขาแอบไปค้นเรือของคีที่ท่าเรือ แล้วพวกเขาก็เจอผู้หญิงคนนั้น เธอมีชื่อว่าจาว ทั้งคู่พาจาวกลับโรงแรม พอนอร์ม่ามาเจอเข้า เธอเลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น นอร์แมนบอกว่านี่คือเด็กสาวที่เขาเคยเล่าให้แม่ฟัง คนที่อยู่ห้องใต้ดินบ้านของเชลบี้ จาวบอกว่าเขาขังเธอและบังคับให้มีเซ็กส์ นอร์ม่าช็อกมากกับเรื่องนี้ เธอแทบไม่เชื่อเลยว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่จาวยืนยันว่าคนที่จับเธอขังคือเชลบี้ นอร์ม่าโกรธมากจึงรีบขับรถออกไปด้วยความโมโห เธอบอกว่าอยากคุยกับเชลบี้ นอร์แมนกระโดดขึ้นรถไปห้ามแม่ เพราะเขารู้ว่าแม่อาจจะเผลอทำอะไรมากกว่าแค่คุย นอร์ม่าเสียใจว่าผู้ชายที่เธอรักทำเรื่องเลวร้ายอีกแล้ว แต่นอร์แมนสัญญาว่าจะปกป้องแม่ ซึ่งก็ทำให้เธอใจเย็นลง อีกด้านดีแลนเขาไปบอกกับจิลเจ้านายของเขาเรื่องที่อีธานถูกยิง และเขาก็ขับรถชนคนที่ยิงอีธานตายไปแล้ว เขากลัวว่าจิลจะโกรธที่เขาทำอะไรบุมบาม แต่จิลกลับชมและสอนวิธีกำจัดรถที่ใช้ก่อเหตุ โดยการเผามันทิ้งในป่าบนเขา และได้ส่งเรโมมาเป็นเพื่อนร่วมงานคนใหม่ ที่โรงแรมเอมม่าบอกให้รีบแจ้งตำรวจ แต่นอร์ม่าบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ ปล่อยให้จ่าวได้พักผ่อน ความจริงแล้วพวกเขายังไม่กล้าทำอะไรเชลบี้ เพราะว่าเชลบี้มีเข็มขัดของคีที่จะใช้เป็นหลักฐานในการจับนอร์ม่ามาได้ นอร์ม่าวางแผนจะไปหาเข็มขัดคืน ดีแลนรู้เรื่องเลยบอกว่าเขาจะไปที่เรือกับนอร์แมนเพื่อหาเข็มขัดกลับมา ระหว่างทางเขาชวนนอร์แมนไปอยู่ด้วยกัน เขาคิดว่านอร์ม่าฆ่าแซมเพื่อเอาเงินประกัน แต่นอร์แมนไม่เชื่อว่าแม่จะฆ่าพ่อได้ลง พวกเขาเจอเข็มขัดและเอาไปทิ้งน้ำ ส่วนเชลบี้ก็มาหานอร์ม่าที่บ้านด้วยความคิดถึง แต่เขากลับจับได้ว่านอร์ม่าซ่อนจ่าวเอาไว้ในห้องพักของโรงแรม เชลบี้วิ่งตามจ่าวเข้าไปในป่า เชลบี้กลับมาที่โรงแรมและบังคับให้นอร์ม่า นอร์แมน และดีแลนเดินกลับเข้าไปคุยกันในบ้าน เขาโกรธมาก เพราะตลอดมาเขาพยายามช่วยนอร์ม่าทุกอย่างเพราะเขารักเธอ ทั้งการช่วยปกปิดเรื่องคี แต่นอร์แมนกลับเอาแต่สร้างปัญหาโดยการขุดคุยเรื่องของเด็กผู้หญิง เขารักนอร์ม่าแต่เธอกลับโกหกเขาอีกคน เชลบี้ผลักมือทำร้ายนอร์ม่า นอร์แมนโกรธจนพุ่งตัวไปผลักเชลบี้ แต่ตัวเขาเองกลับสลบไป ส่วนดีแลนคว้าปืนมายิงเชลบี้ หลังจากนั้นนอร์มาได้โทรแจ้งตำรวจและรีบพานอร์แมนออกจากบ้าน เชลบี้ถูกดีแลนฆ่า นอร์มาไม่รู้จะบอกตำรวจยังไง ดีแลนเลยบอกให้พูดความจริงไป นอร์มาเล่าถึงคืนที่แซมตาย เธอทะเลาะกับแซม แซมได้ทำร้ายนอร์มา นอร์แมนเลยเผลอฆ่าเขา โดยที่นอร์แมนเองดูจะไม่มีสติสัมปชัญญะใดๆ เธอพาเขาไปนอนในห้อง แล้วลากศพไปยังห้องเก็บของ ทำให้มันดูเหมือนอุบัติเหตุ แน่นอนว่านอร์แมนจำอะไรไม่ได้เลย เขาเชื่อว่าพ่อตายเพราะอุบัติเหตุ นอร์มาบอกดีแลนว่า พวกเราต้องช่วยกันปกป้องนอร์แมน อีกด้านโรเมโรก็รีบมาอย่างที่เกิดเหตุ นอร์มาเล่าความจริงทุกอย่างให้เขาฟัง รวมถึงเรื่องของคีด้วย โรเมโรจึงช่วยแต่งเรื่องกลบเกลื่อนให้ โดยบอกว่าเขาเองสงสัยว่าเชลบี้ทำการทุจริต ประจวบเหมาะกับเชลบี้และคีมีปัญหากัน ทำให้เชลบี้ฆ่าคีและโยนร่างลงอ่าว เชลบี้เอาผู้หญิงไปซ่อนบนเรือของคี เชลบี้พยายามจะย้ายหญิงสาวไปที่อื่น แล้วมาเจอกับนอร์มาที่โรงแรม เขาจึงฆ่าเชลบี้ อยู่ๆเรื่องมันก็ดูง่ายมาก ปัญหาทุกอย่างก็ได้ผ่านพ้นไปแล้ว หลังจากนั้นนอร์แมนไปเจอกับหมาตัวหนึ่ง เขาเลยเก็บมันมาเลี้ยงและตั้งชื่อว่าจูโน่ ส่วนนอร์มาก็ปฏิบัติกับดีแลนดีขึ้น แต่เขาก็ยังยืนยันว่าจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นหลังจากแขนของเขาหายดี นอร์มาเลยอารมณ์เสีย จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งมาถามหาคีซึ่งเป็นอดีตเจ้าของโรงแรม ดีแลนบอกว่าคีได้ตายไปแล้ว ขณะเดียวกันแบดลีย์ก็กลับไปเรียนหลังจากหยุดไปหลายวันเพราะเรื่องพ่อ แต่เธอกลับมีท่าทีเปลี่ยนไปและทำเป็นไม่สนใจนอร์แมนเหมือนแต่ก่อน หลังจากเรื่องราวทั้งหมดทำให้ไม่มีแขกเข้าจองพักที่โรงแรมเลย มีชายคนหนึ่งพยายามจะเข้าไปที่ห้องหมายเลข9 เพราะเขามักจะจองห้องนี้ล่วงหน้าเป็นประจำ เขาจะมาพักที่นี่ทุกๆ2 เดือนเป็นเวลา1 สัปดาห์ เขาแนะนำตัวว่าเขาชื่อแจ็ค นอร์มาจึงเปิดห้องพักให้เขา ดีแลนบอกว่าเขาเจอชายคนนี้เมื่อเช้า ดีแลนขอให้แจ็คช่วยกรอกข้อมูลระบุตัวตน อีกด้านเอมม่าก็มาหานอร์แมน แต่เขาไม่อยากเจอเธอเท่าไหร่ ด้วยความสงสาร นอร์ม่าเลยชวนเธอออกไปซื้อของข้างนอกด้วยกัน เอมม่าบอกเธอเรื่องแบดลี่ นอร์แมนกับแบดลี่มีอะไรกันแล้วด้วย ทำให้นอร์ม่าเป็นห่วงเลยแอบไปดูหน้าของแบดลี่ นอร์ม่าจำได้ว่าเคยเจอแบดลี่แวะมาชวนนอร์แมนไปข้างนอก ในวันแรกที่พวกเขาย้ายมาอยู่ นอร์ม่ารับไม่ได้ที่นอร์แมนแอบมีเพศสัมพันธ์ เธอเลยต้องอบรมนอร์แมนว่าไม่ควรมีเซ็กก่อนวัย และแบดลี่ก็ดูไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีอะไรนัก นอร์แมนบอกว่าเขารักเธอ นอร์ม่าเลยบอกว่าเธอจ้างเอมม่าให้มาช่วยทำงานที่โรงแรม เพื่อจะกำจัดแบดลี่ออกไป นอร์แมนได้ออกไปหาแบดลี่กลางดึก เพื่อบอกความในใจกับเธอว่าเขารักเธอ แต่เธอกลับบอกว่าเธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา เธอขอโทษเรื่องที่มีอะไรกัน แต่นอร์แมนควรจะไปคบกับคนที่เหมือนกับเขามากกว่า นอร์แมนเสียใจมาก และได้คิดถึงคำพูดของแม่ แบดลี่ได้แต่ขอโทษ เขาเดินกลับมาและเจอกับจูโน่หมาน้อยหน้าโรงแรม มันวิ่งข้ามถนนมาหาเขาและได้ถูกรถชนตาย เขาโทษว่ามันเป็นความผิดของเขาอีกแล้ว นอร์แมนเลยไปหาพ่อของเอมม่า เขามีงานอดิเรกคือการสตาฟสัตว์ นอร์แมนต้องการจะสตาฟสุนัขของเขา ขณะที่นอร์มานั่งอยู่คนเดียว แจ็คก็ได้เข้ามาชวนเธอคุย เขาต้องการสานต่อธุรกิจที่เคยทำกับคี โดยการจองห้องพักทั้งแถบเป็นเวลา1สัปดาห์ทุกเดือน เขายินดีจ่ายเงินสด นอร์มาตอบตกลง และจะจัดแจงจองห้องเอาไว้ให้ อีกด้าน เอมม่าแอบได้ยินสาวๆนินทานอร์แมนในห้องน้ำ เรื่องที่เขาหลงรักแบดลีย์ แต่แบดลีย์คุยด้วยเพราะสงสารเท่านั้น เอมม่าเลยเถียงไปว่านอร์แมนกับแบดลีย์มีเซ็กกันแล้ว ไม่ใช่ว่าเขาคิดไปเองฝ่ายเดียว แบดลีย์รีบเดินไปต่อว่านอร์แมนที่เอมม่าเอาเรื่องของพวกเขาไปบอกคนอื่น แถมเธอยังมีแฟนแล้วด้วย เรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้ เธอไม่อยากให้คนอื่นรู้ นอร์แมนอารมณ์เสียเลยเดินออกจากโรงเรียนไปทันที ส่วนดีแลนเดินทางไปแคลิฟอร์เนียกับเลโมเพื่อรับทิมเมอร์คนตัดไม้และแปรรูปของ เพราะใกล้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวไร่กัญชาแล้ว เลโมและดีแลนดื่มเหล้าที่บาร์ พอเลโมเมาเขาก็บ่นว่าเขาทำงานมาตั้งนาน แต่จิลกลับส่งให้เขามาเป็นลูกน้องเด็กใหม่อย่างดีแลน เขาเองเคยเป็นเหมือนดีแลน เจ้านายชอบเขามาก แต่บอกว่าเขาไม่มีความเป็นผู้นำ เลยไม่เคยได้เลื่อนตำแหน่งและเป็นที่เคารพ เขาบอกว่าเมื่อเข้ามาทำงานที่นี่แล้ว ห้ามออก ไม่งั้นก็จะถูกฆ่า นอร์มาไปหาโรเมโรที่ออฟฟิศเพื่อขอให้เขาใส่ชื่อเธอในคณะกรรมการวางแผนผังเมือง เพราะกำลังจะมีแผนสร้างถนนที่อีกฝั่งของเมือง และส่งผลเสียกับโรงแรมของเธอ เธอพยายามจะขู่โรเมโรเรื่องเชลบี้ทำธุรกิจมืด โรเมโรจึงบอกว่าเขาไม่เคยติดหนี้บุญคุณอะไรกับเธอ และอย่าพยายามมาขู่เขาอีก นอร์มาจึงต้องผิดหวังกลับไป ที่โรงเรียนตอนนี้ครูวสันต์เอาเรื่องไปแจ้งครูใหญ่ นอร์มาถูกเรียกมาที่โรงเรียนเพื่อแจ้งให้ทราบ พวกเขายังบอกอีกว่านอร์แมนมีความไม่มั่นคงทางอารมณ์ ซึ่งผิดปกติสำหรับเด็กวัยนี้ เขาเก็บตัวเอง ซึ่งนอร์แมนควรพบจิตแพทย์ แต่นอร์มาบ่ายเบี่ยงว่าจะหานักบำบัดเอง ต่อมานอร์มารู้ว่านอร์แมนไปหาพ่อของเอมมาเพื่อเรียนทำสัตว์สตาฟ เธอก็เป็นห่วงและบอกว่าลูกชายของเธอผิดปกติและอยู่ในช่วงปรับตัว เธอไม่อยากให้คนอื่นมองว่าลูกของเธอเป็นตัวประหลาด โดยการมานั่งทำหุ่นสัตว์ วิลจึงให้เธอปล่อยลูกทำตามสิ่งที่เขาอยากทำบ้าง นอร์มากลับมาที่โรงแรมและเห็นรถของแจ็คกำลังขับออกไป เธอจึงแอบขับรถตามไปจนถึงท่าเรือ แจ็คขึ้นไปบนเรือของคีเพื่อตามหาบางอย่าง แต่แจ็คจับได้ว่าเธอกำลังตามเขามา เขารู้ว่านอร์มารู้เรื่อง และบอกให้เธอไปนั่งคุยกับเขาที่ห้องพัก ส่วนนอร์แมนก็ได้พบกับจิตแพทย์ แต่แม่ตอบคำถามทุกอย่างแทนนอร์แมน เขาจึงขอคุยกับนอร์แมนแค่2คนในการนัดครั้งหน้า แต่นอร์มาบอกว่าเธอไม่ไว้ใจจิตแพทย์ นั่นทำให้เขาแนะนำว่าเธอเองก็ควรจะต้องเข้ารับการบำบัด เพราะเห็นอยู่ว่าเธอควบคุมลูกชายมากเกินไป นอร์มามีปัญหาควบคุมคนอื่นมากเกิน เพราะรู้สึกลึกๆว่าเธอควบคุมอะไรไม่ได้เลย เธอเลยพยายามครอบงำชีวิตของคนอื่น นอร์มากลับมาถึงโรงแรมและโยนเงินคืนให้กับแจ็ค พร้อมไล่เขาออกจากโรงแรม นอร์มาขู่ว่าจะแจ้งตำรวจ แต่เขาเองก็รู้ว่านอร์มามีความสัมพันธ์กับเชลบี้ นอร์มาจึงรีบไล่เขาออกไป แจ็คเก็บของออกจากห้องพักแต่โดยดี ตกเย็นดีแลนพาพวกคนตัดไม้มาพักที่โรงแรม ในระหว่างที่พวกเขาต้องทำงานให้กับหัวหน้าของเขา นอร์มาดีใจที่เขาพาแขกมาพักที่โรงแรมอันเงียบเหงานี้ เธอก็ชวนดีแลนไปทานอาหารเพื่อเป็นการขอบคุณ แต่พอเขามาเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอก็ต้องเจอกับศพของเชลบี้อยู่บนเตียง หลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจก็มาเก็บศพของเชลบี้ นอร์มาบอกโรเมโรว่าคงเป็นฝีมือของแจ็คที่ชอบถามคำถามแปลกๆกับเธอตั้งแต่เข้ามาพักที่นี่ ทั้งเรื่องของคีและเชลบี้ นอร์มามาที่โรงแรมและโวยวายใส่แขกของดีแลนที่สูบยาหน้าห้อง และลามไปถึงห้ามไม่ให้ใส่ยีนสกปรก เสื้อย้อมสีหรือเส้นผมของพวกเขา เธอหัวเสียมากที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผน ความหวังที่จะมาเริ่มชีวิตใหม่ กลับต้องมาเจอกับปัญหา นอร์มาต้องการย้ายไปอยู่ที่อื่นอีกครั้ง มีคนส่งดอกไม้มาให้นอร์มาพร้อมกับข้อความ เจอกันเร็วๆนี้ เธอตื่นกลัวและเริ่มโทรหาโรเมโรแต่เขาไม่อยู่ ขณะเดียวกันแบดลีย์ก็รู้ว่าดีแลนทำงานให้กับจิล เลยขอให้เขาพาเธอเข้าไปในออฟฟิศเพื่อเอาของของพ่อที่ถูกทิ้งเอาไว้ ดีแลนจึงบอกว่าเขาจะเช็คดูให้ แบดลีย์บอกว่าเธอแค่อยากไปเห็นออฟฟิศและสิ่งของของพ่ออีกสักครั้ง เพราะแม่ได้ทิ้งทุกอย่างไปและเธอคิดถึงเขา นอร์มาไปหานายหน้าอสังหาที่ขายโรงแรมให้กับเธอ เธอโวยวายว่าเขาไม่ยอมบอกเรื่องแผนสร้างถนนให้เธอรู้ตั้งแต่แรก เธอต้องการขายโรงแรม เธอเริ่มหาที่อยู่ใหม่ แต่นอร์แมนไม่อยากย้ายอีกแล้ว ไม่ว่าจะย้ายไปที่ไหนก็มีแต่ปัญหา เพราะว่าแม่ทำแต่เรื่องเดิมๆ นอร์มากลับไปหานายหน้าอีกครั้ง แต่เขาบอกว่าไม่มีคนสนใจจะซื้อโรงแรมนั่น แม้ว่าราคาจะตกลงเหลือเพียงครึ่งเดียว เธอกลับขึ้นมานั่งเสียใจบนรถ โดยไม่รู้ว่าแจ็คแอบอยู่เบาะหลัง เขาต้องการเงินที่เชลบี้ขายผู้หญิงไป 150,000 ดอลลาร์ และมันหายไปตั้งแต่เชลบี้ตาย เขาเชื่อว่านอร์มาคงเอาเงินนั่นไป และเขาต้องการเงินนั่นภายในวันพรุ่งนี้ ไม่งั้นเขาจะฆ่าเธอและนอร์แมน อีกด้านดีแลนก็แอบพาแบดลีย์เข้าไปในออฟฟิศ เรโมคิดว่ามีคนบุกรุกเลยเกือบจะยิงพวกเขา แต่พอเห็นว่าดีแลนพาแบดลีย์เข้ามา ก็เตือนว่าถ้าจิลรู้เรื่องนายโดนลดตำแหน่งแน่ แบดลีย์ตามหากล่องดนตรีอันโปรด แต่กลับเจอจดหมายรักของพ่อกับชู้รักที่มีชื่อย่อว่าบี นอร์มารีบเอาเรื่องที่ถูกแจ็คขู่ไปบอกโรเมโร เธอไม่รู้เรื่องเงินว่าอยู่ที่ไหน โรเมโรบอกว่าเขาจะจัดการให้ แต่นอร์มาก็ยังไม่ไว้ใจว่าเขาจะช่วยเธอยังไง นอร์มาขอให้ดีแลนสอนเธอใช้ปืน แต่ดีแลนกลับปฏิเสธและบอกให้เธอใจเย็นๆลงบ้าง หลังจากนั้นนอร์มาก็ไปพบกับจิตแพทย์ เธอรู้สึกเครียด หมอถามเรื่องวัยเด็กของเธอ ซึ่งทำให้นอร์มาแสดงอาการอึดอัด เธอบอกว่าจำไม่ได้ มันก็ปกติดี พ่อแม่ตายแล้วและเธอเป็นลูกคนเดียว แล้วก็รีบขอตัวกลับ อีกด้านโรเมโรเขาไปหาแม็กกี้พี่สาวของคี เขารู้ว่าเธอช่วยคีและเชลบี้ทำเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจค้ามนุษย์ เขาอ้างว่าเขาเป็นเพื่อนของคีและหุ้นส่วนของเชลบี้ เธอจึงบอกว่าชายคนนั้นแจ็ค ชื่อจริงว่าโจได้แวะมาหาเธอและถามหาเงินของเชลบี้ แต่เธอไม่มีเลยถูกทำร้ายและขู่ฆ่า โรเมโรได้เบาะแสว่าโจใช้ท่าเรือเป็นที่นัดพบ ดีแลนจึงเอาปืนให้นอร์มาและสอนการยิงปืนให้ แต่ก็ต้องมาทะเลาะกัน เพราะนอร์มาไม่ฟังที่เขาสอน และยิงมั่วซั่ว มิกกี้ไปหานอร์มาที่โรงแรมเพื่อเตือนว่าเขาฆ่าคนได้จริงๆ และถ้ามีเงินนั้นอยู่ก็คืนไปซะ อีกด้านแบดลีย์มาหาดีแลนที่บ้านเพื่อเอาของที่เหลือและขอบคุณเขา ทำให้นอร์แมนหึงและพาลอารมณ์เสียใส่นอร์มา นอร์แมนแต่งตัวไปงานโรงเรียนกับเอมม่า นอร์มาดูอึดอัดไม่อยากให้ลูกชายได้โตเป็นผู้ใหญ่ เธอตัดสินใจเล่าชีวิตวัยเด็กของเธอ พี่ชายของเธอข่มขืนเธอตั้งแต่อายุ 13 พ่อเป็นคนชอบใช้ความรุนแรง แม่ก็ย้ายออกไปจากบ้าน เธอไม่กล้าบอกเรื่องนี้กับใคร วันหนึ่งพ่อกลับมาตอนที่แม่กับพี่ชายมีอะไรกัน เธอรีบตะโกนหนีจนเตารีดตกทับ เธอแค่อยากเล่าให้นอร์แมนฟัง เพราะมีเพียงเขาคนเดียวที่เธอไว้ใจ ขณะที่นอร์แมนอยู่ในงานเต้นรำกับเอมม่า เขาเอาแต่จ้องแบดลีย์ เอมม่ารู้ว่านอร์แมนยังชอบแบดลีย์อยู่ เธอเสียใจและขอตัวกลับก่อน ส่วนริชาร์ดแฟนของแบดลีย์มาบอกให้เขาอยู่ห่างๆกับแบดลีย์และต่อยนอร์แมนไปหนึ่งหมัด นอร์แมนเดินตากฝนออกมาจากงาน ครูวสันต์ชวนเขาขึ้นรถและเสนอจะพาเขาไปที่บ้านของเธอเพื่อทำแผลที่ตาให้ ขณะเดียวกันแจ็คยังโทรมาทวงเงินจากนอร์มา เธอจึงแอบไปรอที่จุดนัดพบพร้อมกับปืน แต่เธอเห็นโรเมโรรออยู่ตรงนั้นแล้ว แจ็คถามหานอร์มาแต่โรเมโรบอกว่าเธอไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาเสนอให้แบ่งผลประโยชน์กัน 50-50 ถ้าแจ็คอยากทำธุรกิจในเมืองนี้ต่อ แจ็คก้มลงดูถุงเงินและถูกโรเมโรยิงตกน้ำตาย โรเมโรโยนถุงเงินทิ้งน้ำ เขารู้ว่านอร์มาแอบดูอยู่ และบอกให้เธอกลับบ้าน ส่วนนอร์แมนที่อยู่บ้านของครู เธอเช็ดแผลให้และเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า นอร์แมนเห็นเธอกำลังถอดเสื้อ ภาพหลอนของแม่บอกว่าครูเป็นคนไม่ดีที่พยายามให้ท่าเด็กนักเรียน และสั่งให้เขาทำสิ่งที่ควรทำ ขณะเดียวกันนอร์มาขับรถมาถึงบ้านในจังหวะเดียวกับที่นอร์แมนวิ่งกลับมาถึงพอดี เขาบอกว่าเขาจำได้แค่เอมม่าออกจากงานก่อน ครูวสันต์พาเขาไปทำแผลที่บ้าน และเขาก็รีบวิ่งกลับมาบ้าน ก่อนตัดจบภาพได้แสดงให้เห็นว่าครูวสันต์ได้ถูกฆ่าตาย ที่คอของเธอได้สวมสร้อยที่มีอักษรตัว B อยู่ และเรื่องราวในซีซั่น1ของซีรีส์ Bates Motel ก็ได้จบลงโดยทิ้งปมของเรื่องราวทั้งหมดไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สุดซอยทำการสรุปเนื้อเรื่องของซีซั่นต่อไป ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ถ้าการสรุปเนื้อเรื่องในครั้งนี้มีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นข้อมูลใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ